กลับไปเอามุยก่อน เดี๋ยวคนมาหาปูหาปลา เขาเอาไป แต่ถ้าเจ้าปีชาอยู่มันจะเอาไปคืนไปให้ พร้อมกับมันจะได้ของรางวัล ต้องทดแทนให้มันนะถ้ามันเอาไปคืนนะ สมัยมันมีชีวิตนะ ไม่ว่าจอบมีดอะไรที่ลืมไว้นะ มันจะเก็บไปคืนให้ พอเอาจอบมาคืนให้พอเอาลืมไว้นี่ เราต้องแก้ด้วยวิธี ให้รางวัลมัน ที่มันนำไปคืนให้ ไหนล่ะ มุยเราไว้ไหนล่ะ ฮะ ไว้ไหนวะ ฮะ เฮ้ย มุยเราไว้ไหนนี่ เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนล่ะ เฮ้ย เฮ้ย มุยเราเอาไว้ไหนวะ เฮ้ยแปลก แล้วมุยอยู่ไหนนี่ เราก็วางเอา ค้อนไอ้ ค้อนกับ ผักมานี่ เฮ้ยต้องนึกหาแล้วเว้ยเฮ้ยไอ้ชาเอ้ย มุยพ่อเอาไปไหนไม่รู้เฮ้ย ถ้ามึงเห็นมึงเอายึดไว้ให้หน่อยนะเว้ยอย่าให้ใครเห็นนะ โอ้มุยเหล็กอย่างดีนะเป็นค้อนตีตะปูอะ เฮ้ย เฮ้ยแล้วข้าก็ไม่ได้เอาขึ้นไปบนบ้านนี่วะ ข้าเอาก็ เดี๋ยวจะไปนึกอยู่ย้อนหลังกัน เฮ้ย ไปไหนล่ะ เฮ้ยมุยข้าไปไหนวะ เฮ้ย มุยไม่เห็นวะ เฮ้ย เฮ้ยไปไหนมุยอ่ะ เฮ้ยลืมมุยไว้ไหนนี่ เฮ้ยพ่อลุงแม่ป้า โอ้ลูกลืมมุยไว้อยู่ไหนหาดูให้หน่อยเด้อ ยึดไว้ให้หน่อยเด้อ ลูกลืมมุยค้อนเหล็กไว้นะ โอ้เหล็กค้อนเป็นพร้อมมุยท้อนค้อนตีตะปูอย่างดีนะ หากเจอเอายึดไว้ให้หน่อยเด้ออย่าให้ใครเอาเด้อ เดี๋ยวลูกปิกละเปิดให้หน่อยเปิดสว่างให้อีกหน่อย เร็วลูกยังไม่ได้กลับ เร็ว โอ้มาตามเอามุย หายแซบ เฮ้ยชา พ่อเอาลืมมุยไว้ว่ะ บ้านมันสว่างเอ้ย พ่อเอาลืมมุยมึงเอาเก็บมุยไว้ให้พ่อเอาหน่อยเด้อ มุยเหล็กนะอย่างดีเลยนะ ข้ากลับมาตามเอานี่เห็นไหมไฟเตือนนี่ไฟห้องนอนมันเนี่ย มันรู้ว่าข้าตามมาเอามุยอ่ะ หาไม่เจอว่าหลงส้นแล้วว่ะ เก็บไว้ให้หน่อยเด้อ ข้ากลับก่อน โอ้ มันรู้ว่าพ่ออาวตามมาเอามุย มันเปล่งไฟให้วับเลย อ่ะ กลับแล้ว กลับแล้ว